กองทัพเรือทำพิธีบวงสรวงเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ก่อนปฏิบัติการกู้เรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง กองทัพเรือจัดพิธีสักการะบวงสรวง พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาทหารเรือไทย ก่อนเริ่มปฏิบัติการกู้เรือหลวงสุโขทัย โดยเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ 2567 พลเรือเอก อะดุง พันธุ์เอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธี ณ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โดยมีพลเรือเอกชาติชาย ทองสะอาด ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ พร้อมกำลังพลให้การต้อนรับ ก่อนเริ่มปฏิบัติการกู้เรือหลวงสุโขทัยแบบจำกัด ที่จะมีขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ หลังเสร็จพิธี พลเรือเอก อะดุง พันธุ์เอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ กล่าวต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้เรือหลวงสุโขทัยว่า ภารกิจครั้งนี้สำคัญยิ่ง ขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นรอบคอบและไม่ประมาท นอกจากการกู้เรือแล้ว ภารกิจอีกสิ่งหนึ่งคือ การทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่อาจจะเป็นอันตรายในวันข้างหน้า สิ่งใดที่จะนำขึ้นมาได้ เพื่อจะเป็นที่ระลึกสำหรับทำจุดพิพิธภัณฑ์เรือหลวงสุโขทัย ก็ให้นำขึ้นมาด้วย และสุดท้ายทั้งหมดที่นำขึ้นมานั้น สามารถประกอบการสอบสวนได้ กองทัพเรือจะได้ชี้แจงต่อประชาชนว่าเรือหลวงสุโขทัยประสบอุบัติเหตุเพราะอะไร สำหรับภารกิจกู้เรือหลวงสุโขทัยแบบจำกัด อยู่ภายใต้การฝึกคอบบ้าโก 2024 ระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคมนี้ โดยกองทัพเรือไทยได้ส่งเรือรบและเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด 40 นาย ร่วมปฏิบัติภารกิจ ส่วนกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ส่งเรือพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยประดาน้ำและกู้ซ่อมเคลื่อนที่ ประจำอยู่ในฐานทัพเรือในรัฐฮาวาย สนับสนุนภารกิจนี้ สำหรับเรือหลวงสุโขทัยได้อับปางลงสู่ทะเลอ่าวไทย หลังประสบเหตุคลื่นลมแรงในเขตอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 เป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียจำนวนมาก และยังมีกำลังพลสูญหายอีก 5 นาย โดยกองทัพเรือได้เปิดให้บริษัทเอกชนเสนอตัวเข้ามากู้เรือ แต่ไม่มีบริษัทที่ผ่านเกณฑ์และเงื่อนไขของกองทัพเรือ จึงนำมาสู่ความร่วมมือกับกองทัพสหรัฐ เพื่อกู้เรือหลวงสุโขทัยแบบจำกัดดังกล่าว